เราย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อประมาณ 6 เดือนก่อนได้ จากนั้นไม่นานก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นที่นี่ พอรู้ว่ามีทีมล่าผีเดินทางมาเอเชีย เราอยากให้คุณช่วยจริง ๆ
ที่นี่ล่ะ สวยดีนี่ ในขบวนแห่ต้อนรับล่ะ
นี่วูฟกับเบนเป็นตากล้องของผมเอง พวกเรานี่แหละตัวจริงเรื่องล่าผี ถ้ามีอะไรจริง กล้องจับไม่ได้แน่ โดนอะไรหรือเปล่า
เปล่านะ
ไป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 จูเราเคยไปบ้านผีสิงมาก็เยอะแล้ว ผีเข้าไล่ผีจะมาหมด นี่เป็นครั้งแรกที่รายการของเราเข้าใกล้ความจริง ในการพิสูจน์ว่าเรื่องลี้ลับมีจริง
เบนหัวใจแทบวาย นายโอเคไหม
สร้างจากเคสจริงขนหัวลุก
เขาโดนสิงร่าง
ฉันเห็นเขาในฝัน
ฝรั่งใจกล้าบินข้ามโลกท้าลองของ ประสบการณ์ผีที่ไม้กางเขนยังเอาไม่อยู่
มาท่า
ทำไมถึงมองไม่เห็น
ฝรั่งเซ่นผี 29 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์